ทำไมถึงย้ายน้องออกจากโรงเรียนอินเตอร์มาโรงเรียนไทยนะคะ อยากจะบอกว่าน้องพี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กนะ ก็คือเรียนโรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่งที่สอนเป็นภาษาไทยอังกฤษแล้วก็จีน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยได้ทั้งภาษาทั้งสามภาษาเลยนะคะ แล้วพอรู้สึกว่าเรียนไปเรียนมาเนี่ยก็รู้สึกเริ่มแบบงงๆว่าทำไมน้องเราแบบการเรียนแย่ขนาดนั้นสมาธิสั้นมาก แล้วก็แบบ พูดภาษาอะไรไม่ได้นอกจากภาษาจีนที่พูดที่พูดที่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ภาษา อังกฤษ ซึ่งเราก็แบบน้องไม่ได้ภาษาไทยเลย เราก็เริ่มแบบเป็นห่วงแล้วว่าเฮ้ยในอนาคตอะน้องเราอะเขาจะ เป็นคนที่ทำงานในประเทศไทย เพราะว่าที่บ้านก็คืออยู่ไทยหมดใช่ไหม แต่ถ้าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้เลยอะมันก็จะเป็นอุปสรรคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่บ้านก็คือแบบ คุยกันนานมาก เพราะว่าแบบมันก็แบบทำใจยากที่จะแบบให้น้องย้ายมาที่โรงเรียนไทย เพราะว่ามันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่แบบเรารู้สึกว่าโรงเรียนอินเตอร์น่าน่าจะดีกว่านะคะ แล้วพอเราย้ายไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่ได้ย้ายมาเร็วกว่านี้ก็คือไม่มีความผิดหวังในการย้ายเลย เหตุผลนะคะก็คือว่าก็คือเป็นเรื่องภาษานี่แหละ น้องเราอะฝึกพูดภาษาไทยแล้วคือก็โดนเพื่อนบูลลี่ตลอดว่าแบบพูดภาษาไทยไม่ได้โดนบูลลี่ที่โรงเรียนหนักมาก เราก็พยายามแบบมอนิเตอร์ว่าการบูลลี่เนี่ยมันไม่ได้แบบไปไกลขนาดนั้น แต่เราก็ ไม่รู้สึกแย่ที่น้องเราอะโดนบูลลี่ อันนี้คือในส่วนตัวเรานะพอเรารู้สึกว่าแบบพอน้องต้องเข้าสังคมแล้วในในอนาคตอะน้องเราต้องเข้มแข็งเป็นน้องเราต้องเข้าหาคนทุกประเภทเป็น เราก็บอกน้องว่าเอ้ยเราก็ต้องฝึกตัวเองนะในการเข้าหาเพื่อนที่บูลลี่เราเราต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้เพื่อนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันก็เป็น skill ที่สำคัญในอนาคตเราก็บอกน้องไป ซึ่งน้องเราก็แบบโอเคได้ ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนที่แบบบูลลี่เขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เป็นคิดว่าเอ้ยมันเป็นทักษะที่ว่าเรารู้สึกว่าน้องได้ไปแล้วมันก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบความจริงแล้วโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเขาค่อนข้างจะไฮเทค แล้วบางทีเนี่ยมันไฮเทคเกินนิดนึงคืออะไรก็ใช้อีบุ๊กอะไรก็ใช้คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือน้องๆเราอะยังเด็กอยู่คือเขาอะพี่ว่านะควรที่จะต้องใช้หนังสือไม่อย่างนั้นคือแบบสมาธิค่อนข้างจะสั้นอะไรอย่างเงี้ยอะไรๆก็แบบใช้แต่คอมอะไรๆก็ใช้แต่คอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอย้ายมาโรงเรียนที่โรงเรียนสาธิตอะค่ะก็คือใช้หนังสือมากยิ่งขึ้นใช้คอมน้อยลงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องๆของเราอะเรียนได้ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพี่รู้สึกว่าโรงเรียนอินเตอร์ค่ะค่อนข้างให้อิสระกับเด็กค่อนข้างเยอะในเชิงแบบมารยาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้รู้สึกว่าน้องๆไม่ค่อยมีแบบความเป็นเอเชียเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าผิดไหมพี่ก็รู้สึกว่าไม่ผิดนะแต่คือแค่รู้สึกว่าส่วนตัวเองแล้วอะอยากให้น้องอะมีความเอเชียเฉยๆอะค่ะ